สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
อันนี้นึกว่าสิบบาทอ่ะมีอยู่สี่ห้าชิ้น ยี่ห้าค่ะ ขายเอารวยเลยมั้งปล้นปะเนี่ยอันนี้ขายหรือปล้นเอาจริง
อยากกินเยอะมึงก็ทำเองที่ขายเขาก็มีต้นทุนไหมค่ากล่องค่านู่นนี่นั่น
เสียเวลาค่ะไม่กินค่ะ อืมเย็นเหมือนเดิม ร้านนี้ร้อนแบบกินได้เลยอ่ะ ใครที่ชอบกินอาหารเย็นมาร้านนี้เพราะทุกอย่างเย็นหมด อะไร นี่ก็เย็น
นอนยังไงอี
ชาก็เย็นชา วัยรุ่นขอนอนเช้าค่ะ
ตีสี่ค่ะ
ก็เรื่องของพี่เด็ก
กินอะไรอ่ะ
อืม
อืม
อ๋อขนมจีบมีขนมจีบขาย
ปรับเป็นแป้งล้วน ขนมจีบไส้แป้งล้วนเคยเจอไหมไม่เคยเจอมาเนี่ย
ขนมจีบใส่แป้ง
อืมล้วนด้วย ไม่เคยเจอมาในร้านออยเลยทูโขเขาของเขามาขายเยอะนะอู๋ดูดิ เขาทำร้านยิ่งใหญ่
เออเออเยอะแยะ
เปิดสักราชเปิดเทอมไง ขายลูกชิ้นก็คืออ้าว ขายลูกชิ้นก็คือหื่นค้างคืนเหมือนเดิม แพงด้วยขายแพงด้วย เป็นร้านโค้กที่ไม่ใส่แมสอีกแล้วแล้วก็ไอแล้วก็เป็นโควิดแล้วก็ไอใส่ลูกชิ้นแล้วก็ให้ลูกค้ากินทอดให้ลูกค้ากินแล้วลูกค้าก็ติดโควิดแล้วก็ทุกคนเป็นโควิดทั้งมหาวิทยาลัย
ขอแหละอีเหี้ย
สาธารณสุขต้องเข้าแล้วก็ยาย้อมผมด้วยเนี่ยต้องเข้าแล้วหนึ่งบอกให้ย้อมไม่ย้อมไง
ไอ้นี่ได้แล้วเนี่ย
เขารู้แล้วว่าแกแก่ก็คือไม่ไม่ควรไม่น่าจะทำตัวแก่ด้วย
เฮ้ย
อุ้ยผิวหน้าแย่มากหยาบกร้านมากเหมาะกับการต้องแบบได้เซรั่มบำรุง สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ แบรนด์ไหนอยากให้ช่วยนางด้วยค่ะว่านางไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ทำงานเหรอมึงอะ ทำงานบ้างเถอะ
ทำงานก็พักเบรกไงคิดถึงมาหาไงคะเออเออเออ แต่มาหาเฉยไม่ได้ซื้อหรอกนะเบื่อ
ไข่แข็ง
มีแต่แป้งเนี่ยอะเอาอะไรมาน่ากินนะมีแต่แป้งเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยอะไรเอยเอาหนังสือมาส่งก็เดินเลยมาไม่มีอะไรหรอก
มึงไปไหนเนี่ย
วันหยุดก็ไม่พักเออเออไข่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังคาเกือบเกี่ยวตัง อันนี้ขายแล้วครับเป็นการขายไข่ตรงไข่เจียวอะไรเอ่ยเออ
อีเบียอีเหี้ยเอ้ย
เออ ทำไมน้อยจังอ่ะใบน้อยนึงอันนี้ไข่นกกระทาปะเนี่ย
ถูก
เอาไข่นกกระทามาขายเหรอ แล้วก็คือมีแค่เฉพาะวันนี้เพราะว่าอยากขายก็ขายไม่อยากขายก็ไม่ขาย แต่ลูกชิ้นก็คือยังอยู่อันนี้เป็นลูกชิ้นที่ทอดแล้วแบบแกล้งๆลูกค้าเพราะเมื่อวานเหลือเยอะ แล้วก็เลยเหมือนเอามาอุ่นให้ลูกค้าเนี้ยรู้เลย เอออุ้ยได้แล้วมีซอสไหมล่ะ
มีเอาซ้อนอะไร
มะเขือเทศอย่างเดียวเพราะว่า กินซอสพริกไม่ได้เดี๋ยวแสบ พอใช่แค่นี้แหละนะน่าซื้อไว้ล่ะดูดิ เออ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 
อีเบียร์อีเหี้ยเอ้ย
เออ ไม่แถมอะไรเลยเหรอวันเนี้ย
ไป
เมื่อวานเสียใจมากตั้งใจกินเคฟหลอกไงหลอกดาว
น้ำท่วม
อุตส่าห์อดข้าวอดน้ำแต่ตอนเย็นอีกวันหนึ่งแล้วเช้าอ่ะพี่ออยหนูมีความตั้งใจจริง
โกหก
ๆนานงนาโนก็มาแล้วก็คืออ้าวไหนอ่ะ
กูขายทุกวันเสาร์อาทิตย์แต่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วกูไม่ได้ขายแค่อาทิตย์เดียว
แล้วสรุปทุกวันไหมก็ไม่
มีแรงมั้ง
เหนื่อยอ่ะลองกินดีกว่าข้าวไข่เจียว โบราณโบราณปะ ขายเริ่มขายโกงราคาขึ้นแล้วนะคะสำหรับตู้โค้กทุกคนเนี่ยจะให้ดู อันนี้นึกว่าสิบบาทอ่ะมีอยู่สี่ห้าชิ้น ยี่ห้าค่ะ ขายเอารวยเลยมั้งปล้นปะเนี่ยอันนี้ขายหรือปล้นเอาจริง
อยากกินเยอะมึงก็ทำเองที่ขายเขาก็มีต้นทุนไหมค่ากล่องค่านู่นนี่นั่น
เสียเวลาค่ะไม่กินค่ะ เนาะ
เดี๋ยวตีมาก
อันนี้มาใหม่ทุกคนวันนี้นะใหม่วันนี้พรุ่งนี้เก่าแล้วเพราะว่าไม่มีใครซื้อก็คืออุ่นแล้วอุ่นอีก แวะเวียนมา แต่ลูกชิ้นเข้ามาเยอะนะวันนี้ ก็เหลืออยู่ดีเพราะเยอะเกินก็อุ่นพรุ่งนี้ขายต่อ เออ เออลูกค้าตอนนี้เหลือสองคนแล้ว
สี่อ่ะ
ปกติตรงนี้คือจะไม่ว่างนะ เหลือสองแล้ว
เหี้ยกูต้องตี
เออเออ
เออ พูดไม่ฟัง
ไฮไลท์ ไฮไลท์ชัดขึ้นทุกวันเลยอีดอกไม่ผัดขนหน่อยอะไหม
เพิ่งเปลี่ยนแชมพูนี่อีสัตว์
ผมร่วงแล้วหนึ่ง นี่แหละแก่อะไม่ยอมรับความแก่ ดูซิมีอะไรกินอีก ขนมปังมาเยอะ เธออันนี้ไม่ใช่ลูกเกดนะอันนี้คือลา เนี่ยลาพันธุ์ใหม่เม็ดใหญ่หน่อย เฮ้ยเขามีไข่ต้มด้วยอ่ะ เออมีขนมกรุบกริบ อ่ะอ่ะ สับก่อน เห็นไหมการันตีเลยนักศึกษาบอกขายแพงแพงจริงนะลูกเนาะ
แพงจริง
เห็นไหมล่ะ
ร้านเนี้ยคือขายแบบกะรวยเลยอะ
เอ๊
กะรวย
เขาไม่ได้ขายลูกเขาปล้นเขาพามาปล้นนักศึกษาค่ะเขาไม่ได้ขายของเขามาปล้นนักศึกษาค่ะ มีร้านเดียวหรอกถือว่ามีร้านเดียวหรอกนะ เลยรอด